อเมริกากลับขายพลังงานได้เพิ่มมากขึ้น นะครับสิ่งที่สหรัฐทำตอนนี้ก็พยายามถูกกลบด้วย บอลลูนอวกาศถูกกลบด้วย ยู เอฟ โอ แต่จนถึงขณะนี้ดูท่ากรณีการกบข่าวดังกล่าวจะไม่ประสบความสำเร็จ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้มาอยู่กันในรถบ้านก็เปลี่ยนบรรยากาศนะฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศหลายประเด็นได้จับตามองไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามนะครับที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครน รวมทั้งสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ เริ่มต้นนะ นิโครานะครับประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศสกอตแลนด์นะครับเส้นเหตุ กฎหมายเอาใจคนสีลุงพ่นพิษแยกตัวออกจากอังกฤษนั้นไม่คืบหน้า สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่านายกรัฐมนตรีของสกอตแลนด์นะครับ นิโคลาสเตอร์เจียนประกาศ วางแผนการลาออกจากตำแหน่งหลังร่ายยาวนะครับมาแล้วแปดปีท่ามกลางนโยบายอื้อฉาวผลักดันการลงประชามติเพื่อแยกสกอตแลนด์ออกจากอังกฤษที่ไม่เข้าเป้า นะครับและกฎหมายเพิ่มสิทธิเอาใจเพศ เลือกนะครับทางเลือกหลังเขตอื้อฉาวนักโทษ ซามนะฮะข่มขืนผู้หญิงโดยส่งไปขังรวมในเรือนจำของนักโทษหญิงฮะก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งในขณะที่ รัสเซียมีการปูพรม ถล่มทางอากาศทั่วยูเครนอีกรอบหนึ่งด้านวาน็อกซ์กรุ๊ประบุใช้เวลาอีก เดือนหนึ่งนะฮะก็จะทำการยึดเมืองคัชมุดได้เป็นที่เรียบร้อย รัสเซียส่งขีปนาวุธและโดรนปูพรมนะครับยูเครนอีกระลอกหนึ่งด้านยูเครน รับสกัดจรวดของมอสโกได้ไม่ถึงครึ่งชี้ รัสเซียนะครับเริ่มปรับกลยุทธ์ซึ่งรวมถึงการใช้โดรนสอดแนมขณะที่นายใหญ่นะครับนักรบรับจ้างกลุ่มวากเนอร์ ทำนายว่านะครับ กว่าจะตีเมืองมักบุตแตกคงเป็นเดือนหน้าหรือประมาณเดือนเมษายนแฉขั้นตอนยุ่งยากของกองทัพรัสเซียทำปฏิบัติการในสนามรบตอนนี้ก็อืดอาดเลยทีเดียวในขณะที่เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนลั่นไม่มีวันยอมเสียแผ่นดินนะครับเพื่อทำข้อตกลงสันติภาพกับทางรัสเซีย ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้นะครับของยูเครนออกมาย้ำกับสื่อของสำนักข่าว บี บี ซี นะครับว่ายูเครนจะไม่มีวันยอมเสียสละแผ่นดิน เพื่อทำข้อตกลงสันติภาพครับกับทางรัสเซีย แต่อย่างใดนะครับสำหรับคนติดโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็เริ่ม ฮือฮาออกบ้างนะครับผลการวิจัยพบว่าคนติดโควิด สิบเก้า ไปแล้วแม้จะไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับก็จะมีภูมิคุ้มกันพอๆกับการฉีดวัคซีนเลยทีเดียว ภูมิคุ้มกันด้านการติดต่อโควิด สิบเก้า ที่เกิดจากการติดเชื้ออยู่ได้นานอย่างน้อยๆก็ พอๆกับการฉีดวัคซีนจากผลการศึกษาครั้งใหญ่ที่สุดหนหนึ่งที่เกี่ยวกับหัวข้อที่มีการเผยแพร่ผลการวิจัยในวารสารการแพทย์ The Lancet นะครับพบว่า สิบ เดือนหลังจากที่ติดโควิด สิบเก้า ผู้คนยังมีความเสี่ยงต่ำหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการติดเชื้อซ้ำอาการหนักถึงขั้นเข้ารักษายังโรงพยาบาล และเสียชีวิตนั่นหมายความว่าภูมิคุ้มกันตามธรรมชาตินี้คงทนอย่างน้อยๆก็พอๆกันถ้าไม่นานกว่าวัคซีน ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาสองเข็ม ผลการศึกษาระบุอย่างไรก็ตามผู้เขียนเน้นว่า ผลการค้นพบของพวกเรานะครับไม่ควรถูกนำไปด้อยค่าวัคซีนซึ่งยังคงเป็นหนทางที่ปลอดภัยที่สุด สำหรับภูมิคุ้มกัน ในขณะที่มาเลเซียรุดสืบสวนโรงพยาบาลนะครับถูกแฉไม่รับรักษา นะครับคนไข้สาวกางเกงขาสั้น นายแพทย์นู ไฮชามนะครับอับดุลเลาะห์ อธิบดีกรมสุขภาพของมาเลเซียยืนยันมีการสืบสวนกรณีผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกปฏิเสธเข้าไปทำการรักษาในโรงพยาบาลคัมปาในรัฐเปรักนะครับทางตะวันตกของประเทศ หลังเรื่องอู้ฉาวถูกวิจารณ์กันอย่างกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับข้อความโพสต์บน Twitter นายแพทย์นู ไฮชามระบุว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นกับสถานบริการทางสุขภาพ นะครับเราจะสืบสวนและถ้ามันเป็นความจริงก็จะใช้มาตรการที่จำเป็นนะครับขอบคุณที่มีการหยิบยก ประเด็นนี้ขึ้นมาในขณะที่จีนก็ประกาศชัยชนะอย่างเด็ดขาด เหนือโควิด สิบเก้า หลังจากการเสียชีวิตและก็ติดเชื้อต่ำที่สุดในโลก คณะผู้นำสูงสุดของจีนออกมาประกาศชัยชนะอย่างเด็ดขาดเหนือโควิด สิบเก้า พร้อมระบุว่าจีนถือว่าเป็นประเทศที่มีอัตราเสี่ยงโควิด สิบเก้า ต่ำที่สุดในโลกขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขนะครับนานาชาติยังคงตั้งคำถามเกี่ยวกับชุดข้อมูลนะครับที่ปักกิ่งอ้างนะฮะว่าเอาชุดข้อมูลนี้มาจากไหน นะครับในขณะที่ไม่ดังเหมือนเคย นะครับจีนเย้ยสื่อตะวันตกถึงกับใบ้หลังจากสหรัฐอเมริกาถูกแฉ บงการบึ้ม ท่อก๊าซนอร์สตรีม จีนเย้ยหยันสื่อของตะวันตก นะครับสำหรับท่าทีกระอึกกระอวมมาตรการตรวจสอบนะครับรายงานคำกล่าวอ้างของซีมัวเฮิร์ส นักข่าวสืบสวนสอบสวนคนดังเจ้าของรางวัลพูลิเซอร์ที่ระบุว่าสหรัฐอเมริกาอยู่เบื้องหลังการลอบวางระเบิดท่อก๊าซ ใต้ทะเลนอร์สตรีมเมื่อปีที่แล้วนะครับเหตุลอบ ก่อวินาศกรรมท่อก๊าซนอร์สตรีมแห่งชาตินี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายนปีก่อน สร้างผลกระทบครั้งใหญ่ทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมก่อความกังวลแก่ทั่วโลกเกี่ยวกับความปลอดภัยและระบบสาธารณูปโภคข้ามพรมแดน จากคำกล่าวของหวัง เหวินปินนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศระหว่างการแถลงข่าวประจำวันของประเทศจีน ในขณะที่แพทย์ นะครับก็ตรวจสุขภาพของประธานาธิบดีโจไบเดนวัย แปดสิบ ปีฮะยังคงนำหน้าที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้อย่างสบาย คณะแพทย์เผยประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาวัย แปดสิบ ปียังคงสุขภาพดีพร้อมปฏิบัติหน้าที่ผู้นำสหรัฐอเมริกาต่อไปได้อีกทั้งยังไม่มีภาวะลองโควิด แม้เคยติดประวัติโควิด สิบเก้า เมื่อปีก่อนที่ผ่านมา แพทย์ประจำทำเนียบขาวระบุผลสรุปร่างกายของโจไบเดนว่าประธานาธิบดียังคงมีสุขภาพสมบูรณ์ พร้อมทำหน้าที่ต่อและสามารถทำภารกิจต่างๆที่อยู่ในความรับผิดชอบโดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆฮะซึ่งที่ผ่านมาโจไบเดนก็ เรียกผิดเรียกถูกฮะพูดผิดพูดถูกหลายยกเลยทีเดียว สาวจีนฮะออกมาร้องห่มร้องไห้น้ำตาร่วงว่าหาแฟนไม่ได้ เกิดมา ยี่สิบแปด ปีนะครับยังไม่เคยจับมือผู้ชายด้วยซ้ำไป กลายเป็นคลิปไวรัลนะครับในจีน เมื่อหญิงสาวรายหนึ่งออกมาร้องห่มร้องไห้ตัดพ้อว่าตัวเองหาแฟนไม่ได้สักทีและไม่เคยจับมือผู้ชายสักคนทั้งที่เขาอายุย่าง ยี่สิบแปด ปีเข้าไปแล้ว คลิปนี้โพสต์เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์สาวเซี่ยงไฮ้คนหนึ่งนั่งคุยกับพี่สะใภ้ ของเธอโดยระบุว่ารู้สึกเครียดมาก ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินความหวังของพ่อแม่รวมถึงตัวตัวเองก็ไม่เคยมีแฟน นะครับปัญหาชีวิตและความเครียดสะสมทำให้ เส้นผมของเธอนั้นเริ่มงอกก่อนวัย เขาบอกว่าฉันยังไม่เคยจับมือผู้ชายสักคนเธอบอกแบบนั้นสื่อสังคมออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นว่าตอนนี้รัสเซียยังคงปูพรมทางอากาศในฝั่งของยูเครนอย่างต่อเนื่องยูเครนยังคงพ่ายแพ้มีความพยายามจากทางฝรั่งเศส เพื่อจะทำการจัดการเจรจาระหว่างรัสเซียกับทางยูเครนอีกระลอกหนึ่งแต่ขณะที่ รัสเซียนั้นก็รุกบุกตีอย่างหนักวลาดิเมียร์นะฮะปูติน จัดหนักให้กับยูเครนส่วนเซเลนสกี้นะฮะอดีตตัวตลกที่เคยบอกว่าต้องการสร้างสันติภาพกับกลายไปไปมาเขาเป็นผู้ประกาศสงครามเสียเองกับทางฝั่งของรัสเซียจะเป็นที่มาของการ บุกเข้าทำการยึด หัวเมืองสำคัญสำคัญนะครับของฝั่งยูเครนสถานการณ์จนถึงขณะนี้ภาพรวมถึงแม้ว่าฝั่งสหภาพยุโรปจะพยายามแสดงท่าทีว่าจะส่งอาวุธไปทำการสนับสนุน แต่ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้ อาวุธโดยส่วนใหญ่ซึ่งเป็นรถถัง แล้วก็เครื่องบินขับไล่ยังไม่ได้ส่งไปอย่างไรก็ตามถึงแม้จะมีการส่งอาวุธไปให้แต่กระสุน ยูเครน ต้องซื้อเองภาพรวมจนถึงขณะนี้สงครามในยูเครน ฝั่งยูเครนเองกำลังเสียเปรียบและฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้อนะครับ เรื่องของราคาน้ำมันและเรื่องของราคาพลังงานด้วย จุดที่น่าสนใจตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของท่อก๊าซ Nord Stream นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็น Nord Stream หนึ่ง หรือ Nord Stream สอง นะครับมีรายงานค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะจากสื่อของสหรัฐไปเองฮะยืนยันว่าท่อก๊าซ Nord Stream หนึ่ง และ Nord Stream สอง เนี่ยเป็นฝีมือของฝั่งสหรัฐอเมริกาในการลงมือ คราวนี้จีนออกมายืนยันนะบอกว่าท้าสื่อตะวันตกแน่จริงก็รายงานข่าวเรื่องนี้อย่างเป็นทางการสินะครับเรื่องท่อก๊าซ Nord Stream เนี่ย คงเห็นได้ชัดเจนว่ามีเจตนา นะครับที่จะมีการทำลายท่อก๊าซของรัสเซียอย่างเป็นทางการไม่ว่าจะเป็น Nord Stream หนึ่ง หรือ Nord Stream สอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการแข่งขันขายน้ำมันและขายพลังงานให้ฝั่งสหภาพยุโรปซึ่งจุดที่มีการถูกก่อวินาศกรรมอยู่ยุโรปตะวันออกทำให้ฝั่งสหภาพยุโรปพอมีการถูกวางระเบิดและก่อวินาศกรรมครั้งนี้ราคาพลังงานก็พุ่งสูงขึ้นแต่ กลับกันนะสหรัฐอเมริกากลับขายพลังงานได้เพิ่มมากขึ้น นะครับสิ่งที่สหรัฐทำตอนนี้ก็พยายามถูกกลบด้วย บอลลูนอวกาศถูกกลบด้วย ยู เอฟ โอ แต่จนถึงขณะนี้ดูท่ากรณีการกบข่าวดังกล่าวจะไม่ประสบความสำเร็จ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรงรู้ ข ขอให้ทรงงานไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป